สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในทุกวันพุธที่วิวจะนำเอาบทละครเรื่องรามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เล่มนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งขอบอกเลยว่าตอนนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็อยู่ต่อจากตอนนางลอยคราวที่แล้วเลย ดังนั้นถ้าใครอยากดูทุกตอนต่อเนื่องกันนะคะ วิวทำเป็น playlist ไว้ให้แล้วกดไปดูได้ตรงนี้เลยค่ะส่วนใครที่รู้สึกว่าเรื่องมันเว่นเวอร์ไปนิดนึงอยากฟังแบบเร็วๆนะคะแป๊บเดียวให้จบภายใน10นาทีก็ตรงนี้เช่นกันนะคะทำเป็น playlist ไว้ให้แล้วโอเคพร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะคะทศกัณฐ์ยั่วโมโหพระรามต่างๆนานาตั้งแต่แปลงร่างเป็นพระฤาษีใช่ไหมคะเข้ามาที่กองทัพมาล้วงความลับส่งนางเบญกายเนี่ยเข้ามาแปลงร่างเป็นนางสีดาที่ตายแล้วแน่นอนนะคะจากเหตุการณ์เหล่านี้ทำให้พระรามรู้สึกว่าไม่ได้แล้วทศกัณฐ์หยามกันมากเกินไปแล้วได้เวลาที่เราจะต้องยกทัพข้ามไปตีกรุงลงกาสักทีหนึ่งนะคะแต่ทีนี้นะคะพอพระรามคิดว่าจะยกทัพข้ามไปลังกาเนี่ยปัญหาก็คือกรุงลงกาเนี่ยนะคะตั้งอยู่ในเกาะเกาะหนึ่งค่ะชื่อว่าเกาะลังกาก็คือเป็นพื้นที่ที่มีมหาสมุทรคั่นใช่ไหมคะดังนั้นถ้าจะข้ามไปก็ต้องคิดวิธีข้ามน้ำค่ะพระรามก็เลยจัดประชุมเหล่าเสนาลิงต่างๆค่ะว่าทำยังไงดีเราจะข้ามน้ำไปตีเมืองลงกาซึ่งเหล่าเสนาลิงนะคะก็มีการเสนอข้อความต่างๆนานาขึ้นมามากมายไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวฉันจะแปลงร่างให้กลายเป็นลิงตัวใหญ่นะแล้วก็เอามือรับคนลิงทุกคนเหาะข้ามอย่างนี้ข้ามมาข้ามมาข้ามมาลิงอีกตัวนึงก็บอกว่าฉันจะแปลงร่างเป็นลิงตัวใหญ่นะไม่ต้องเอามือพาดไปพาดมาเอาหางของฉันนี่แหละพาดข้ามมหาสมุทรไปเลยทุกคนก็เดินบนหางข้ามไปลิงบางตัวก็บอกว่าเดี๋ยวฉันน่าจะไปยกภูเขามาทั้งภูเขาเลยแล้วก็ทุ่มลงไปในน้ำปึ้งกลายเป็นทางเดินอะไรอย่างนี้ก็เสนอกันไปเสนอกันมาลิงบางตัวถึงขนาดที่บอกว่าเฮ้ยพวกเรามันมีฤทธิ์มากเดี๋ยวเราวิทน้ำในมหาสมุทรออกให้หมดเลยดีไหมมันจะได้เป็นพื้นดินอะไรอย่างนี้นะคะเสนอไปเสนอมาค่ะปรากฏว่ามีลิงอยู่ตัวหนึ่งนะคะชื่อว่าชมพูวราชเป็นเหมือนแบบว่าลิงด้านพิธีกรรมต่างๆเขาจะคอยดูว่าแบบอันนี้สมเกียรติอันนี้ไม่สมเกียรติอันนี้ทำได้อันนี้ทำแล้วมีเกียรติไม่มีเกียรติอะไรต่างๆนะคะชมพูวราชเนี่ยเสนอขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยรู้แล้วว่าเหล่าคนลิงทั้งหลายอ่ะแข็งแกร่งแข็งแรงอะไรต่างๆแต่ถ้าทำแบบนั้นเนี่ยนะมันจะทำให้เสื่อมเสียเกียรติของพระองค์พระองค์จะต้องทำอะไรที่แบบแกรนยิ่งใหญ่ให้เหมือนแบบว่าพระนารายณ์เสด็จมาคือจะทำอะไรง่ายๆไม่ได้ต้องทำให้ยากอะเข้าใจปะดังนั้นค่ะชมพูวราชก็เลยเสนอบอกว่าต้องทำแบบนี้วิธีที่ดีที่สุดที่จะข้ามไปเกาะลังกาแล้วให้แบบดูมีเกียรตินะคะก็คือสร้างถนนขึ้นมาเองโดยที่จะให้เหล่าลิงทั้งหลายเนี่ยไปเอาก้อนหินมาค่อยๆถมมหาสมุทรถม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 จนกลายเป็นถนนนะคะที่จะสามารถยกทัพข้ามไปที่เกาะลังกาได้ค่ะโอ้โหเรื่องใหญ่ไหมเรื่องใหญ่นะคะแต่ถามว่าพระรามกลัวไหมไม่ค่ะถ้าไอ้ลิงเมื่อกี้ขนาดจะวิทมหาสมุทรทิ้งได้ไก่แค่ถมถนนก็ไม่ยากหรอกประมาณนั้นนะคะดังนั้นค่ะพระรามก็เลยปรึกษากับสุครีพว่าเอายังไงดีทำยังไงอะใครจะแบ่งหน้าที่อะไรยังไงสุครีพนะคะก็เสนอว่าโอเคถ้าเราจะทำการใหญ่ขนาดนี้เราก็แบ่งกองทัพออกเป็น2กองไหมกองทัพเมืองขีดขินกับกองทัพเมืองชมพูลิงมันมี2เมืองอยู่แล้วแล้วก็กองทัพเมืองขีดขินก็ให้หนุมานคุมกองทัพเมืองชมพูก็ให้นิลพัฒน์คุมลิงขาวกับลิงดำเก่งพอๆกัน2ต้นเอาไปแล้วก็เดี๋ยวไปลำเลียงหินกันก็อารมณ์เหมือนเวลา ยกของแบบบริจาคอะก็แทนที่จะยกหินมาแล้วเอาไปทุ่มยกหินมาแล้วเอาไปทุ่มมันเสียเวลาก็ยกต่อกันคนนึงไปเก็บหินโยนให้อีกคนนึงอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นค่ะพระรามก็เลยบอกว่าโอเคก็ดีนี่เป็นความคิดที่ดีสุครีพเจ้าไปคุมทั้งหมดนี้ละกันตัดภาพไปที่ไซต์งานนะคะสุครีพก็ชิลไงสุครีพรู้สึกว่าหนุมานกับนิลพัฒน์เก่งทั้งคู่เลยฉันไม่ต้องทำอะไรแล้วฉันสามารถนั่งชิลได้สุครีพก็เลยเหมือนแบบว่าไปนั่งจิบกาแฟจิบน้ำชาดูอยู่ที่ริมฝั่งน้ำก็นั่งแบบ ไปทำงานกันไปหลานๆข้าจะชิลอยู่ตรงนี้แหละนะคะแน่นอนว่าระหว่างนั้นหนุมานกับนิลพัฒน์ค่ะก็ต้องออกไปเริ่มทำงานซึ่งบังเอิญว่านิลพัฒน์เนี่ยนะคะมีความในใจอยู่ประการหนึ่งที่ไม่ได้บอกใครจำตอนนั้นได้ไหมที่วิวเคยเล่าไว้ว่ากองทัพของเมืองชมพูเนี่ยเข้ามาร่วมกับกองทัพพระรามได้ยังไงก็คือหนุมานไปลักพาตัวกษัตริย์ท้าวมหาชมพูมาใช่ไหมทำให้นิลพัฒน์เนี่ยเจ็บแค้นน้ำใจคาอยู่อย่างนั้นนิลพัฒน์รู้สึกว่าแบบฉันก็ยอมพระรามนะเพราะพระรามเป็นนารายณ์แต่ว่าหนุมานแกมันจะหยามฉันมากไปแล้วดังนั้นนิลพัฒน์หมั่นไส้หนุมานมาตั้งแต่รอบนั้นแล้วนะคะเมื่อมาถึงกิจกรรมที่จะต้องขนหินยกหินอะไรกันนิลพัฒน์ก็เลยจัดการนะคะสำแดงฤทธิ์ของตัวเองโดยการเหาะไปที่ภูเขาลูกใหญ่มากไปงัดหินออกมาลูกใหญ่ที่สุดที่ตัวเองนึกได้ก้อนใหญ่มากนะคะงัดออกมาทั้งหมด4ก้อนถือมาถึงก็แบบหนุมานนี่คือตาของข้าที่ข้าจะขนหินมาให้เจ้ารับไปซะหนุมานเห็นนิลพัฒน์ขนหินมา4ก้อนหนุมานก็แบบทำงานอยู่ไงก็ปกติก็แบบนิลพัฒน์โยนมาทีละก้อนนะอย่าโยนมาทั้ง4ก้อนเรารับไม่ทันนิลพัฒน์บอกเจ้ามันเก่งนักไม่ใช่หรือไงทำอะไรก็ได้แค่หิน4ก้อนมันจะรับไม่ได้ล่ะว่าแล้วนะคะนิลพัฒน์ก็โยนหิน4ก้อนปุ้มใส่หนุมานทันทีหนุมานแบบเอ้าเอ้าเอ้าคือนิลพัฒน์เนี่ยกะจะขว้างหินให้โดนตัวหนุมานกะจะให้น็อกอะไรทำนองนี้แต่หนุมานเป็นหนุมานค่ะหนุมานเก่งมากเลยนะหนุมานก็เลยวิ่งไปเหมือนเล่นจักลิ้งอะ หิน4ก้อนนะคะเรียงกันอย่างสวยงามรับได้อยู่บนมือทั้งหมดค่ะเสร็จแล้วหนุมานก้าวหินเนี่ยไปโยนลงทะเลตุ้มแล้วก็แบบเริ่มเคืองไงประมาณว่านิลพัฒน์นี่มันหาเรื่องกันชัดๆแน่เลยดังนั้นนะคะหนุมานก็เลยรู้สึกว่าต้องเอาคืนซึ่งสิ่งที่หนุมานคิดจะเอาคืนนะหนุมานรู้สึกว่าทำเท่ากันมันเบสิกไปฉันต้องทำให้ได้เยอะกว่าหลายเท่าดังนั้นนะคะหนุมานก็เลยเหาะไปที่ภูเขาบ้างบอกว่าตอนนี้ตาข้าขนหินแล้วนะรอรับได้เลยนิลพัฒน์ว่าแล้วนะคะหนุมานก็เหาะไปที่ภูเขาค่ะไปถึงเอาหินมาเยอะมากเยอะขนาดที่ว่าไม่ได้เอาแค่ถือบนมือหรือบนเท้านะแต่ว่าหนุมานเอาขนตัวเองเนี่ยซึ่งหนุมานเป็นลิงพันธุ์ที่ฟลัฟฟี่นิดนึงนะก็จะขนยาวนิดนึงก็เอาหินเนี่ยพันไว้ที่เส้นขนของตัวเองทุกเส้นในตัวนึกสภาพว่าหนุมานมีขนกี่เส้นอะเยอะมากนะคะพันเอาไว้ทั้งตัวเลยพัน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 ก็แบบมีหินแบบเต็มตัวไปหมดมาถึงก็นิลพัฒน์ข้าขนหินมาแล้วรับซะดีๆนิลพัฒน์หันไปเห็นภาพหนุมานนิลพัฒน์แบบ <gasps> ใครจะไปรับได้หนุมานข้ารับไม่ได้มันเยอะเกินไปโยนมาทีละก้อนได้ไหมคิดว่าหนุมานพูดว่าไงคะหนุมานบอกทีเมื่อกี้เจ้ายังโยนให้ข้าพร้อมกันหมดเลยรับไปละกันนิลพัฒน์ว่าแล้วนะคะหนุมานก็สะบัดขนค่ะแบบนึกสภาพหมาเพิ่งอาบน้ำแล้วสะบัดขนอะน้ำกระจายไปทุกทิศทางฟึ่มของหนุมานเหมือนกันเลยแต่ที่ต่างกันคือไอ้ที่กระจายไปทุกทิศทางอะมันเป็นหินนะคะดังนั้นหนุมานสะบัดหินปุ๊บปุ๊บปุ๊บใส่นิลพัฒน์ถามว่านิลพัฒน์รับได้ไหม รับได้นิลพัฒน์นี่ก็ไม่ใช่ลิงกระจอกง่อยๆนะคะนิลพัฒน์เก่งแต่ปัญหาคือหินมันเยอะเกินไปนิลพัฒน์ไม่สามารถทำเหมือนหนุมานได้ที่แบบจะเอามือทั้งหมดรับดังนั้นพอนิลพัฒน์รับถึงจุดหนึ่งรับไม่ได้ไม่รู้จะทำไงก็เลยเอาเท้ารับคือมันเป็นลิงไงนึกออกป่ะลิงมันใช้มือใช้เท้าได้เท่ากันน่ะแต่พอนิลพัฒน์เอาเท้ารับปึ้งหนุมานหาเรื่องทันทีเลยค่ะหนุมานแบบนิลพัฒน์แกมันจะดูถูกฉันเกินไปละตอนที่แกโยนหินมาฉันยังอุตส่าห์เอามือรับนี่แกเอาเท้ารับของจากฉันเหรอนี่มันดูหมิ่นดูถูกกันมากไปแล้วดังนั้นนะคะสองฝ่ายก็เลยเริ่มเถียงกันไปเถียงกันมาค่ะนิลพัฒน์ก็มีความแบบอะไรคิดว่าตัวเองเก่งนักไงหนุมานแบบนิลพัฒน์แกคิดว่าแกเก่งนักเหรอนี่จำได้ไหมกษัตริย์ของแกท้าวมหาชมพูใครเป็นคนจับตัวมาได้เก่งนักหรือไงลิงเมืองชมพูอู้หูไปจี้จุดนิลพัฒน์เข้านะคะนิลพัฒน์โกรธมากนิลพัฒน์แบบหนุมานแกมันก็เป็นเฉลยเหมือนฉันนั่นแหละแกก็โดนพระนารายณ์ปราบเหมือนกันน่ะแกแค่เป็นเฉลยเก่าส่วนฉันน่ะเฉลยใหม่แม่มันก็เท่ากันแหละว่าแล้วนะคะทั้งคู่ก็โมโหกันมากแล้วก็สู้กันแบบปึ้ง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 นึกสภาพหนุมานกับนิลพัฒน์ลิงที่เก่งมากๆสู้กันเต็มแรงนะคะฟ้าดินสะเทือนเลื่อนลั่นอะไรแบบฝุ่นฟุ้งกระจายเต็มไปหมดสุครีพที่กำลังนั่งจิบชาอยู่แบบริมน้ำนะคะสุครีพแบบ วันนี้ช่างมีความสุขโอ้นั่นเกิดอะไรขึ้นสุครีพนะคะต้องถึงขั้นพุ่งเข้าไปห้ามระหว่างลิงสองตัวก็มีความแบบดันออกไปแบบนิลพัฒน์หยุดลูกหนุมานหยุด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 ห้ามไปห้ามมาถามว่าห้ามได้ไหมไม่ได้นะคะขณะที่กำลังยื้อยุดฉุดกระชากอยู่แน่นอนว่าเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นนี้ก็ต้องดังไปถึงหูพระรามกับพระลักษณ์ใช่ไหมดังนั้นพระรามก็แบบลักไปดูหน่อยซิเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันจองถนนกันแล้วยักษ์มาบุกจะได้ไปช่วยปราบกันได้พระลักษณ์นะคะเดินไปถึงตรงที่จองถนนค่ะเจอภาพที่สุครีพกำลังอยู่ตรงกลางแล้วก็มีหนุมานกับนิลพัฒน์แบบกำลังจะตีกันอยู่สองข้างพระลักษณ์แบบเอ้ยทำอะไรกันอะเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรได้ยินแค่นั้นนะคะทั้งหนุมานทั้งสุครีพทั้งนิลพัฒน์ตกใจมากก้มลงไปกราบพระลักษณ์ทันทีเลยค่ะทำให้สุดท้ายนะคะพระลักษณ์ก็ต้องพาลิงทั้ง3ตนเนี่ยเข้าไปหาพระรามแน่นอนนะคะว่าพระรามก็จะต้องดุหนุมานกับนิลพัฒน์หนักมากค่ะด่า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 เต็มที่เลยนะประมาณว่าเฮ้ยนี่คืออะไรเราให้ไปทำงานทำการเราก็นึกว่ายักษ์มาบุกอะไรต่างๆมาทะเลาะกันเองอย่างนี้มันจะเสียการใหญ่นะคะดังนั้นค่ะหลังจากที่โดนพระรามดุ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 ไปมาพระรามจะตัดสินคดีเองก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยจะฆ่าทิ้งไอ้สองคนนี้ก็ไม่ใช่เพราะเป็นทหารที่เก่งมากมาฆ่าเพราะเรื่องง่ายๆอย่างนี้ก็เสียดายคือฆ่าพาลีไปคนนึงแล้วก็เสียดายจะตายอยู่แล้วเนี่ยนะดังนั้นนะคะพระรามก็เลยหันไปหาสุครีพค่ะแล้วก็ปรึกษาว่าทำยังไงดีนะคะซึ่งสุครีพก็เสนอว่าโอเคเอาแบบนี้ไหมตอนนี้ที่เมืองชมพูกับเมืองขีดขินเนี่ยมีท้าวมหาชมพูดูแลอยู่แค่คนเดียวดูแลสองเมืองมันก็จะลำบากอะไรต่างๆส่งคนนึงเนี่ยกลับไปดูแลเมืองขีดขินไหมก็คือให้ส่งนิลพัฒน์เนี่ยกลับไปดูแลเมืองขีดขินให้ไปเป็นเจ้าเมืองนะคะส่วนหนุมานเนี่ยเก็บไว้ใช้งานที่กองทัพนี้แหละดังนั้นค่ะพระรามก็เลยตัดสินคดีนะคะโดยให้นิลพัฒน์กลับไปที่กรุงขีดขินนะคะไปดูแลกรุงขีดขินแล้วก็มีหน้าที่ส่งเสบียงอาหารมาหาที่กองทัพพระรามเป็นประจำในทุกเดือนนะคะถ้าเดือนไหนเสบียงอาหารไม่มาถ้ากรุงขีดขินมีปัญหาอะไรนิลพัฒน์จะโดนโทษหนักแน่ๆส่วนหนุมานเนี่ยนะคะพระรามก็หันมาด่าเต็มที่เลยประมาณว่าคิดว่าตัวเองเก่งนักหรือไงคิดว่าเป็นข้ารับใช้และข้าจะรักอะไรต่างๆขอข้าโทษไว้ตรงนี้ว่าไอ้ที่จองถนนเนี่ยที่ทำถนนกันอยู่ตอนแรกก็จะให้สร้างชิวๆเท่านั้นแหละแต่ตอนนี้ถ้าสร้างไม่เสร็จใน7วันนะประหารแน่นอนดังนั้นหนุมานไป สร้างถนนให้เสร็จใน 7 วันค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็มาคอยดูนะคะว่าเรื่องราวอีก 7 วันข้างหน้าจะเป็นยังไง ในสัปดาห์หน้าค่ะ เพราะเป็นเวลาอีก1อาทิตย์พอดีเลย ดังนั้นนะคะ วันนี้วิวคิดว่าคลิปวิดีโอยาวพอสมควรแล้วขอลาไปก่อนละกันค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อะไรยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะเป็นทักษะการตัดจบคลิปที่ <laughs> น่าสนใจไหมก็จริงๆมันก็1อาทิตย์อยู่แล้วนะเราก็รอ1อาทิตย์ไม่เป็นไรหรอก เชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามซีรีส์รามเกียรติ์มานะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆวิวลงคลิป 3 คลิปด้วยกันใน1อาทิตย์นะ มีคลิปวันศุกร์กับวันเสาร์ด้วยนะคะ รามเกียรติ์มาทุกวันพุธใช่ไหมดังนั้นอย่าลืมดูให้ครบทุกคลิปนะจ๊ะ ดูแล้วดูซ้ำหรือว่าดูแล้วกดแชร์เพื่อชวนเพื่อนมาดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ